นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมกล่าวถึงคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ผ่านมาแล้วกว่า 116 วันแต่ในส่วนของการดำเนินคดียังไม่มีความคืบหน้าว่ากรณีที่นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมไปยื่นฟ้องศาลโดยตรง นอกจากสร้างความยากในการทำคดีให้กับอัยการมากขึ้นยังส่งผลให้อัยการไม่สามารถฟ้องคดีได้อีกด้วยเนื่องจากจำเลยในคดีอาญาที่กระทำความผิด1ครั้งจะต้องถูกพิจารณาคดีแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าไปฟ้องศาลแล้วศาลไม่ประทับรับฟ้องหรือยกฟ้องทุกข้อหาอัยการก็จะหมดสิทธิ์ในการฟ้องคดีต่อศาลจังหวัดนนทบุรีจำเลยก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์ทันทีไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโม ซึ่งแนวคิดนี้อยู่ในประมวลวิธีพิจารณาความอาญาแต่ในระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดมีการระบุเอาไว้ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ราษฎรไปฟ้องศาลแล้วอัยการก็จะไม่ฟ้องซ้ำเข้าไปอีกโดยจะรอให้ผลคดีสิ้นสุดก่อนหากเป็นข้อหาเดียวกันเช่นคดีฆาตกรรมเป็นข้อหาเดียวกันอัยการก็จะขอเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกันแต่ถ้าเกิดยกฟ้องแล้วก็ถือว่ายกขาดไปเลยจะไม่เกี่ยวกันอีกซึ่งโดยปกติราษฎรจะไปฟ้องอย่างนี้ก็ต่อเมื่อเกิดกรณีที่อัยการไปฟ้องในข้อหาประมาทแล้วทางฝั่งผู้เสียหายติดใจว่าเป็นฆาตกรรมก็จะไปฟ้องอีกคดีหนึ่งแยกไว้แล้วศาลก็จะใช้อำนาจในการรวมคดีเข้ามาพิจารณาด้วยกัน ฉะนั้นตามระเบียบอัยการสูงสุดถ้าราษฎรไปฟ้องอัยการจะไปฟ้องอีกไม่ได้นอกจากแม่ต้องไปถอนฟ้องอัยการถึงจะฟ้องได้ ในวันที่ 13 มิถุนายนนี้จึงไม่มีทางได้เห็นอัยการนนทบุรียื่นสำนวนเข้าไปคู่กับแม่แตงโมอย่างแน่นอนเพราะขัดต่อระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุด สุดท้ายแล้วคนที่ส้มหล่นได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มคนบนเรือเพราะจากพยานหลักฐานดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกันได้พร้อมย้ำอีกว่าคดีนี้จะไม่ยากเลยถ้าเอาคนที่มีความรู้จริงทางด้านกฎหมายมาช่วยทำคดี ทั้งนี้การยื่นฟ้องโดยกล่าวอ้างว่าจำเลยกระทำความผิดในข้อหาเจตนาฆ่าไม่ว่าจะเป็นเจตนาทำร้ายร่างกายหรือเจตนาฆ่าก็ตามถ้าหลักฐานที่มีไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็อาจจะถูกฟ้องกลับในข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จและให้การเท็จ ทันทีที่แม่แตงโมยื่นฟ้องศาลเองถือว่าได้ละทิ้งการใช้อำนาจของอัยการไปซึ่งก็ต้องเดินหน้าต่อไปว่าจะเอาอย่างไงต่อเพราะถ้าหลักฐานไม่มีหรือมีไม่พอก็เป็นเรื่องปกติที่ศาลจะยกฟ้อง คดีนี้มีความยากเพราะมีแต่พวกราคาคุยคุยแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนอย่างที่คุยไว้ทำไมไม่ยื่นให้อัยการฟ้องแทนเบื้องต้นจึงมองว่าหลักฐานที่มีอยู่มันไม่ชัดเป็นแค่ข้อสงสัยข้อสันนิษฐานที่สร้างกระแสให้สื่อติดตามมากกว่าซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ในศาลในทางกฎหมายได้ทั้งนี้ขอให้จับตารอดูผลของศาลว่าจะเป็นอย่างไร พร้อมตั้งข้อสังเกตเหตุที่เต้ มงคลกิตติ์รีบแยกตัวออกมา ก็เพราะต้องการหาทางรอดจากกรณีดังกล่าว